นิกกี้ ณฉัตรอดใจไม่ไหวโผล่กลางไอจีเบสคำสิงห์หลังเห็นรูปล่าสุดในไอจี นุ่งบิกินี่โชว์แซบไม่พักหลังโสดกลายเป็น Talk of the Town อีกคู่หลังยุติความสัมพันธ์สำหรับเบสรักวนีคำสิงห์ ที่ได้ออกมาประกาศโสดหลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มตงตงกฤษกร ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลังจบความสัมพันธ์แบบไม่สวยซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้เบสคำสิงห์ตั้งแต่ที่เป็นโสดก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะสวยเปล่งปลั่งขึ้นกว่าเดิมมากๆล่าสุดทางด้านเบสคำสิงห์ อวดลุคแซบในชุดบิกินี่ท่อนบนแซบไม่พักจริงๆตั้งแต่เป็นโสด ซึ่งงานนี้ทางด้านนิกกี้ ณฉัตรอดใจไม่ไหวโผล่กลางไอจีเบสคำสิงห์หลังเห็นรูปล่าสุดในไอจี โดยทางด้านนิกกี้ได้เข้ามาคอมเมนต์กลางไอจีเอาไว้ว่าสุดๆนะเบส และทางด้านเบสคำสิงห์ได้เข้ามาตอบกลับว่า555555555นานๆทีนะ